ตอนนี้นะคะหวายอยู่ที่ Anfield ลิเวอร์พูลค่ะทุกคนนี่ข้างหลังลิเวอร์พูลชนะไป สี่ต่อศูนย์
แทงมาให้โมซาลาได้ลุ้นที่จะต้อง สี่ศูนย์ แล้วจนได้เลยครับ โอ้โห
แต่ถ้าใครเป็นแฟนแมนยูก็ได้ได้เตะบอลสองทีเองมั้ง โอ้โหเศร้ามาก แบบว่าเออดื่มด่ำกับชัยชนะอยู่นะคะทุกคนที่นี่แบบทุกคนมีความสุขกันมาก
เรากำลังมาทัวร์หลังจากเมื่อวานที่เราได้ชมการแข่งขันของลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เมื่อวานลิเวอร์พูลกดไป สี่ ลูกฮะ
Okay, so I've watched Liverpool since I was about seven years old.
Seven years old.
Yes, I'm, I'm
เขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลตั้งแต่เจ็ดขวบฮะ
I'm sixty in Ju- in July. I've had season
กำลังจะ หกสิบ แล้ว You go going to be sixty in July?
I'm going to be sixty years old in July.
In July.
Yeah.
Ah, you know July, on twelfth July.
Yeah.
Uh, Liverpool is going to Bangkok.
Yeah.
Yeah, against against Manchester United.
I know, yes.
You know that? You heard that?
I've heard about that, yeah.
Yeah. It's called The Match.
Right.
The Match Bangkok Century Cup.
Right.
Yeah, between Liverpool and Manchester United.
Very good.
So
We might have a few more things to play for before then, hopefully.
Yeah, so Liverpool give a chance to Manchester United to revenge <laughs> because it's four nil already.
Starts till December nineteen fifty-nine, when this
เขาบอกว่าบิลแชงคลีย์เนี่ยครับเป็นคนที่ทำให้สโมสรเปลี่ยนเพราะเมื่อก่อนลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นสโมสรที่ยากจนมาก แต่ว่าบิลแชงคลีย์เนี่ยมาเปลี่ยนทุกอย่างเลย ก็เลยทำให้เป็นสโมสรที่มีเงินมากยิ่งขึ้น นี่นะครับ การที่เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมชมนี่เป็นบารมีของผู้จัด The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง โดยเฉพาะนะฮะถึงทำให้เราสามารถมาเยี่ยมชมแบบนี้ได้ แล้วก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วย เมื่อวานเป็นไงบ้างครับ
วันนี้เต็มตัวเลยครับ วันนี้เต็มตัวละ ตอนนั้นยังครึ่งๆหน่อย <laughs> ก็เมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าหลังจากเกมเนี่ยมิสเตอร์เรย์ที่เป็น จี เอ็ม ที่นี่ครับก็ได้ได้พาไปพบกับเจอร์เกนคล็อปนะครับ แล้วก็ ทุกคนนะครับที่เกี่ยวข้องรวมถึง ซี อี โอ บิลลี่โฮแกนด้วยนะครับทุกคนก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าจัดเต็มแน่ไปเมืองไทยนี่ไม่มีเล่นๆก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นมากแล้วก็ทุกคนก็ตื่นเต้นที่จะไปเมืองไทยโดยเฉพาะยิ่งตัวครอปเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากเห็นอะไรที่มากกว่าที่เขาเคยรู้จักเมืองไทยเพราะว่ายังไม่เคยไปเมืองไทยเลยแล้วตื่นเต้นมากนอกจากเกมแล้วเนี่ยถ้ามีเวลาที่จะมีส่วนหนึ่งเนี่ยอยากจะรู้จักเมืองไทยมากกว่านี้ครับ
งั้นเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงอ่ะใครไปไม่ไปไม่รู้แต่วินาทีนี้คนที่ดังที่สุดในลิเวอร์พูลคนหนึ่งคือเจอร์เก้นคล็อป
เจอกันครับใช่ครับ
และเจอร์เก้นคล็อปไปแน่ๆ
ครับ
เออ
นี่นะคะก็คือทางเข้าค่ะทุกคน มันจะเป็นทางเข้าแบบเขาเรียกว่าไงรุ่นใหม่มากๆนะคะ เพราะว่าใช้การสแกนบัตร ซึ่งบัตรเนี่ยเวลาเอ่อเราได้มามันจะเข้าไปอยู่ใน wallet ของเราเลย ไม่ได้ปริ้นมาเป็นใบแบบแบบเมื่อก่อนแล้ว อันนี้ก็คือจะเรียกว่าเป็นตั๋วที่ของใครของมันเลย มันก็จะมีชื่อเราติดด้วยค่ะทุกคน ซึ่งเมื่อวานหว่าก็เข้ามาผ่านจากตรงนี้นะคะ แล้วก็หว่าก็เดินเข้าไปตรงชั้นนี้แหละค่ะ แล้วก็เดินขึ้นไปสุดเลย เราจะเดินไปที่ห้องแถลงข่าวนะคะ
Well, what happened was, you don't remember Jamie Carragher, who played for Liverpool? He picked all these for our tours. He said these are the best players he played against.
อ๋อ
So as you can see, there's Messi, Henry, Ronaldo.
Carragher pick it.
Yeah, they, yeah, Jamie Carragher picked them all, yeah.
อ๋อ
นี่นะคะเป็นเอ่อห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของแบบทีมเจ้าบ้าน
The fields of Anfield Road, we are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, ale, ale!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 
ปกติคุณเทอร์รี่เนี่ยนะครับ เขาจะนั่งอยู่ข้างหลัง I, I told the audience that every time uh, every match you're gonna sit behind the goal over there, right?
I sit in the Kop, yeah.
Yeah. พอลฮะเป็นรองประธานสโมสรที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการสนามกีฬาทั้งหมด I'm just telling you that Mister Paul is the vice president who running all of uh, operation in the stadium. Yeah, so he's gonna show us some tour. นี่เป็นห้องที่ ทางสโมสรต้องเชิญมาแต่เพียงเดียวเท่านั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคนที่เป็นสปอนเซอร์เป็น partner ทั้งหลาย หรือแม้กระทั่งคนจัดงาน The Match อ่า Bangkok Century ครับ นี่ผมจะเล่าสถานการณ์เมื่อวานให้ฟังครับ เรานั่งกันโต๊ะนี้ แล้วก็มิลานบารอสนั่งอยู่นี่นะฮะมีสปอนเซอร์นั่งอยู่หลายที่ แล้วก็ host เขาเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าแต่ละคนเป็น partner เป็นสปอนเซอร์ของที่ไหนบ้าง แต่ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งมาจากประเทศไทยมาจากกรุงเทพกำลังจะจัดแมตช์สำคัญให้กับลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูโอ้โห คนลุกปรบมือพี่วินิตลุกขึ้นมายืนฮะลุกขึ้นมายืนตรงนี้แล้วก็คนลุกปรบมือให้
มือกันเฮกัน ครับ
ทั้งห้องเลยนะฮะเมื่อวานนี้
เราก็
แสดงว่าเขาตื่นเต้นที่จะได้เจอ
ใช่ครับทุกคนก็มีข่าวแล้วก็ทราบดีแล้วก็หลายคนก็มาบอกว่าจะมีโอกาสก็อยากจะไปเมืองไทยด้วย
แมตช์สำคัญนี้ ห้องนี้ Exclusive กว่า ห้องนี้ Exclusive กว่า นี่คือห้องที่เป็นห้องของบอร์ดฮะ พวกประธานบริหารทั้งหลาย ว้าว
On that side of the, the, the room is our board, so that's you know, C E O, you know, C O O, all those people and, and dignitaries, and Kenny Dalglish and you know, you know Ian Rush, those people will be that side.
Are they coming? What? Are they coming last night?
Yeah, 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 yeah.
Yeah, they were here.
ดูนี่นะฮะเขาดี
There's not there's not a lot of red in here.
เขา detail มาก โดยเฉพาะคนนี้คุณพอลเนี่ย เขาจะออกแบบที่รองจาน แต่ละอันก็จะมี quote ที่ไม่เหมือนกัน
ที่วางแก้วแต่ละอัน
เห็นไหมฮะ
ชื่อ
แล้วก็ลายของจาน
<laughs>
ลายของจาน ลายของอันนี้ ลายของพรมเนี่ย they inspired from the stadium right from the crane.
From the from the city, yeah, yeah, from the city and a bit with shipbuilding, yeah, and the, the history of shipbuilding.
เออเขา
So
เพราะว่า ลิเวอร์พูลจะแบบมีเครนเยอะเพราะเป็นเมืองท่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
it's like the
โอ้ very detailed including this.
yeah.
Wow wow.
นี่คือที่นั่งนะคะ ซึ่งเมื่อวานหวานนั่งอยู่แบบ ชั้นสุดท้าย <laughs> ทุกคน คือพอมาดูตอนเช้าแบบโอ้โหหวาอยู่อยู่สูงมากแล้วที่นี่จุคนเยอะมากเลยนะคะ แล้วที่นี่ที่หวาชอบมากที่ตื่นเต้นอะนะ ก็คือการใช้กล้องถ่าย มุมกล้องมันจะสูงมากแล้วมันก็จะแบบ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเดี๋ยวให้ดู นู่น นี่ เขายังร้องเพลงกันไม่หยุดเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ เอ่อในคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามหมอมากๆ ไว้เจอกันค่ะ